ครับ สวัสดีครับ นะครับ มื้อนี้เป็นวันที่นะครับ29นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับปีพ.ศ. 2565ครับ ครับมื้อนี้ทางบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับได้มีโอกาสได้มาส่งมอบฝานหัวหมูหรือฝานไถกบฟางนะครับ อยู่ที่นะครับปันบกนะครับ ตำบล หนองท่านน้ำนะครับ อำเภอกุดเขาปุ้นครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ได้สั่งจองฝานหัวหมู หรือฝานไถกบฟางนะครับ คุณพ่อเราก็เบิ่ง ข้อมูลเบิ่งใน YouTube เบิ่งในข้อมูลต่างๆนะครับ ก็เลยได้สั่งจองฝานหัวหมูนะครับหรือฝานไถกบฟางจากบริษัท พรเจริญช่างคิดนะครับหรือว่าฟ้าขาวนะครับกะมื้อนี้เป็นโอกาสดี นะครับเราได้มาส่งมอบ นะครับ อากาศบรรยากาศก็แจ่มใสดีครับมื้อนี้หลังจากฟ้าฝนตกลงมา เข้าหน้าปลาแล้วนะครับก็ได้ เหมาะสำหรับ เวลาที่ไถกบฟางนะครับซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ก็บ่อยากเผาครับอยากได้ฟางมาเป็นปุ๋ย นะครับอยากปรับโครงสร้างดินนะครับเกษตรกรทุกๆท่าน ก็รับรู้รับทราบดีนะครับแต่ว่าจะหาอุปกรณ์ หรือหาเครื่องไม้เครื่องมือจะมาไถกบ หรือใส่รถ รับจ้างหรือ ต่างๆก็รู้สึกว่าจะ ลำบากนะครับเพราะว่าฝานบางอย่างก็บ่สามารถจะไถกบฟางได้หรือว่าไถแต่ก็บ่สามารถจะ เก็บฟางได้สนิท นะครับดังนั้น ฝานหัวหมูจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ นะครับถ้าเกิดว่ามี ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้ฝานหัวหมู นะครับฝานหัวหมูมีอยู่3รุ่นครับรุ่นขนาด3หัวใหญ่นะครับใส่สำหรับรถ60แรงขึ้นไป นะครับและ3หัวขนาดเล็กนะครับหรือขนาดกลางนี่แหละครับ ก็เริ่มต้นจาก47นะครับ45ถึง55แรงม้านะครับ ตัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นที่ยอดฮิตก็คือรุ่น 2หัวน้อยนะครับ รุ่นขนาด2หัว ใส่ได้กับรถตั้งแต่28แรงนะครับฮอด40 45แรงแต่ว่าลูกคุณพ่อนะครับ ที่ใส่นะครับเป็นรถยันมา ครับ49แรงก็อยากทนุถนอมรถนำนะครับ บ่ได้เน้นรับจ้างใส่แต่งานเจ้าของเองนะครับคุณพ่อเลยได้ ใส่ฝานขอสั่งจองเป็นฝาน2หัวนะครับ เพื่อจะมาไถกลบฟาง นะครับตอนนี้หลังจากที่เฮา ได้บอกแนะนำสอนขั้นตอนเบื้องต้นแล้วนะครับ ปล่อยให้คุณพ่อเราได้ลองทดสอบสัมผัสกับตัวอุปกรณ์นะครับ หลังจากที่มีข้อสงสัย อยากสอบถามเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่เฮาก็จะได้แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ข้อควรปฏิบัติข้อควรระวังนะครับหรือ ชิ้นงานตัวใดที่มีปัญหาสึกหรอ จุดใดตำแหน่งใดเฮาก็จะได้แนะนำให้กับลูกค้าเพิ่มเติมนะครับหรือเทคนิคต่างๆ นะครับเฮาก็จะ ความรู้ใดๆที่ไม่มี จากประสบการณ์ที่เฮามาได้มาก็จะแนะนำให้กับลูกค้าทุกๆรายนะครับเพื่อจะใส่อุปกรณ์ให้ได้ สมเจตนานะครับเพราะว่า เงินแต่ละบาททุกมื้อนี้นะครับเป็นเงินเป็นทอง นะครับหายากลำบาก นะครับกว่าจะได้มาแต่ละบาท ก็เหน็ดเหนื่อยกันอยู่พอสมควรนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับอยู่ไกลอยากมาเบิ้งนะครับแวะมาสอบถามได้นะครับอยู่บ้านบก นะครับ ตำบล หนองทันน้ำนะครับ อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับแวะเบิ่งสอบถามกันได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดสนใจ อยากจะโทรเข้าไปสอบถามเข้าไปครับอยู่ที่ โรงงานก็ได้นะครับโรงงานตั้งอยู่อำเภอพระพุทธบาทครับจังหวัดสระบุรีนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคำแนะนำ ปรึกษาใส่สำหรับรถ แต่ละรุ่นนะครับข้อดีข้อเสียต่างๆเดี๋ยวผมจะแนะนำเบื้องต้นนะครับอุปกรณ์มีหลากหลายครับบอดี้บินฟานเครื่องหยอดข้าว ล้อสูงเครื่องวานนะครับเครื่องหยอดข้าวโพด นะครับมีอุปกรณ์หลากหลายเครื่องฉีดพ่นต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ